เอา บ้านเฮาให้โชคสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สุคนเป็นยังไงพี่น้อง โชคหมานกับ หวยซองห้าร้อยบ่พี่น้องแต่เลขวิ่งบ่เข้าดอกแต่จับคู่เข้าตัวร่อง เลขวิ่งนี่ บ่เข้าดอกพี่น้องนี่เลขวิ่งบ่เข้า อันนี้เขียนผิดนะพี่น้องนี่ ที่จริงนี่มันเป็นหกศูนย์นั่นล่ะ บ่แม่นมาเขียนเอาใหม่ได้นี่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของเพชรพารวยได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่นี่หก ห้าศูนย์หกศูนย์นี่ล่ะนี่เลขมีหกคู่หกหางนี่ เลขเด่นนี่หนึ่งกับอันแปดบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อมาเข้าตัวร่องตัวจับคู่นี่ กะเพิ่นให้เพิ่นให้บนล่างไปกลับเนาะพี่น้องก็ถือว่าเข้าถือว่าแม่น เห็นบ่เน้นบนกันล่างเห็นบ่เข้าบนเต็มๆนี่พี่น้องนี่ หกศูนย์ศูนย์หกนี่เข้าเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นให้บนล่างไปกลับเน้นบนกันล่างฟังให้ดีๆไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ของเพชรพารวยนะ เอาพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ้านเฮาให้โชคก็ได้พี่น้องเด้อส่องหน่อยๆส่องบ่ใหญ่ แต่ว่าแม่นสิ ส่องน้อยส่องใหญ่ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เบิ่งดอกเพราะว่าราคามันถูก บ่คือ สามหมื่น สี่หมื่น คนยังเบิ่งดีเนาะพี่น้อง อันนี้แค่ห้าร้อยคนบ่ใครเบิ่งดอกมีแต่เลื่อนผ่าน อันนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว นี่แหละพี่น้องที่แอดลงไปคนเบิ่งเท่าใดนี่ ก็สิโชคหมานกันบ่หลายดอกเนาะพี่น้องคนเบิ่ง ใช่ล่ะ สองห้าร้อย คนเบิ่งสามพันสอง นี่ไหมพี่น้อง นี่ไหม คนนี่ไหม คนเบิ่งสามพันสองราคามันถูก พี่น้องเฮาบ่ใครเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฮามาตามกัน เนาะ ผู้เพิ่นเบิ่งผู้เพิ่นมักก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ราคาถูกก็ ขอแต่มันเข้าขอแต่มันแตก เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วมันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเพิ่นก็บ่แพง แม่นเลขที่เข้าเพิ่นก็คิดราคาเก่าเพิ่นว่า แม่นเลขที่เข้าก็คิดราคาเก่าบ่เกินนี้ เอาแค่ห้าร้อยว่าซั่นเพิ่นว่า ห้าร้อยก็คือห้าร้อย แม่นสิเข้าจักงวดก็อย่าเพิ่นว่า งวดวันที่สิบหก สิบหกโอ้เลข มันเป็นจั่งซี้ แม่นสิเข้าห้างวดสิบงวดก็ คิดราคาเก่าว่าซั่นเพิ่นว่าเอาตามเพิ่นว่า หวย หวยซองห้าร้อย เน้นบนคือเก่าพี่น้อง เน้นบนกันล่างคือเก่า ตามที่เพิ่นให้มานั่นล่ะ เน้นบน กันล่าง แต่เลขจับคู่เข้า เลขจับคู่เข้า แต่เลขวิ่งบ่เข้า เลขวิ่งสาม สามกับแปดเอามา เมื่อหนึ่งหันกับหนึ่งกับแปดบ่มา เลขเด่น เลขเด่น เพิ่นเน้นที่แปด เน้นที่แปดตัวเก่าเพิ่นมาแปดตัวเก่าพี่น้อง พี่น้องฟังให้ดีๆเด้อ กระสันกระเบื้องตัวนี้เน้นบนกันล่างเห็นบ่ว่าบ่หนึ่งหัน เพิ่นให้เน้นบนกันล่างให้เน้น มันก็มาหกศูนย์ศูนย์หก สาม สอง สาม สี่ สาม เก้า แปด สอง แปด สี่ โอ้หวดมาหนึ่งหันซื้อแปดสี่หลายขนาดได้พี่น้อง จังได้ยังออกกัน เก้าสี่ หวดมาหนึ่งกัน แปดเก้า เพิ่นก็มาเน้นให้แปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อเน้นที่แปดเก้า งวดบ่หนึ่งหันเพิ่น งวดเพิ่นงวดบ่หนึ่งเพิ่นก็เน้นให้อยุ่นบ่เข้าตัวเน้น มันก็เข้าตัวรอง แปด แปดสี่แปดเก้าแล้วพี่น้องตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น เอาพี่น้องเฮามักชอบตัวใดก็ หาซื้อลอตเตอรี่กันเด้อ แต่ว่าน้ำบาน แต่ว่าน้ำบานเพิ่นได้มาดอกพี่น้องต้องวันที่หาจังสิมา แต่ว่าในเมียงเพิ่นมาแล้ว เมียงเพิ่นมาแล้ว คือยังอยู่สว่างนี่ก็มาล่ะ เต็มแผงอยู่ อยู่สว่าง เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ หวยซองห้าร้อย อืมเบิ่งของเก่าควบคู่นำเข้าหกศูนย์ศูนย์หกเลยพี่น้อง เพิ่นให้เน้นบนกันล่าง ให้วิ่งสามกับแปดเน้นที่แปด งวดที่แล้วก็เน้นแปดฮอดบ่มาฮอดบ่มี ส่วนจับคู่สามสามสองสามสี่สามเก้าแปดสอง แปดสี่แปดเก้าเพิ่นเน้นแปดสี่กับแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกะจัดขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู้ผู้สุขคน วันที่สิบหก กันยาสองห้าหกเจ็ดหวยซองห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม